มะเจาะใบตองทำอะไร คงไม่ใช่เล่นโยใช่ไหม แล้วนี่ป้ายถั่วอะไรมากแรง นับๆ แลเซชนิดเลยนะ โปรตีนสดก็มา มันก็คือเทมเป้นั่นแหละ พิเศษตรงที่น้ำแร่ มะจะมาบ่มเอง หนุกเขาแหละ
แอะ ไม่ได้แหละ การทำเทมเป้นี่มันต้องวัดกันสุดฝีมือเลยจ้ะ ถ้าไม่สะอาดพอ เชื้อไม่เดินเลย เคล็ดลับคือเวลาเทเทมเป้ใช่ไหมคะ ห้ามโดนมือเด็ดขาด มะจะบ่มสองวิธีนะคะ ใส่ใบตองกับใส่ถุงพลาสติกที่เขาให้มานั่นแหละค่ะ เดย์ 1 นะจ๊ะ เริ่มมีไอน้ำแล้วค่ะ พอเดย์ 2 เชื้อเริ่มเดินแล้วค่ะ มีจุดสีขาวๆ เทมเป้ก็คือการนำถั่วเหลืองไปต้มแล้วก็หมักกับเชื้อราค่ะ เชื้อราที่ว่านี่แหละจะช่วยย่อยโปรตีนในถั่วเนาะ จะเกิดเป็นเส้นใยสีขาวๆ ยึดเมล็ดถั่วเข้าด้วยกันนะคะ จะเป็นแหล่งของโปรตีนที่สามารถแทนเนื้อสัตว์ได้ เหมาะสำหรับคนที่ทานเจหรือว่ามังสวิรัตินะ ตอนนี้ในกลุ่มคนรักสุขภาพอะก็นิยมทานมากๆ เลย ที่สำคัญคือช่วยย่อยด้วยจ้า ด้วยอากาศที่หนาวอะเลยทำให้เชื้อเดินช้า ถ้าอากาศร้อนๆ นะ เชื้อจะเดินเร็วมาก แบบใบตองอะเชื้อจะเดินดีกว่าถุงพลาสติกนะคะ แรกๆ มะก็ไม่ค่อยกิน ไม่รู้สึกผะอืดผะอม แต่พอฟังสรรพคุณเยอะๆ ก็ฝืนกิน ผลสุดท้ายกินหรอยหนุบๆ หนับๆ อร่อยมากๆ เลยจ้า การกินที่ดีที่สุดก็คือการกินสดนะคะ เพราะเราจะได้จุลินทรีย์ตัวดีไปดูแลลำไส้ด้วยนะ